สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AEY Auto Import นะคะ วันนี้นะคะเอจะพาทุกท่านนะคะมาพบกับรถเข้าใหม่นะคะสำหรับรถตู้ Alphard และ Vellfire กับคลังสต็อกรถของเราด้วยนะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่ทั้งหมด 6 คันนะคะ อันนี้เป็นการการันตีว่ารถเราใหม่สดทุกคัน และเดี๋ยวจะพาไปชมกับ รถคลังรถตู้ของเราด้วยนะคะ กับกองทัพรถตู้ค่ะ ว่าเรามีรถกันจุใจแค่ไหนนะคะ เชิญเลยค่ะ วันนี้เข้ามาใหม่นะคะ ทั้งหมดนะคะ 6 คันค่ะ และข้อสำคัญนะคะ รถเราทุกคันนะคะ จดทะเบียนนะคะ เป็นรถปี 2021 นะคะ ทุกคันค่ะ ทุกท่านนะคะ ใหม่ๆ สดๆ มาอีกแล้วจ้า นี่เลย นำทีมมาด้วย Alphard SRC Top Hybrid นะคะ สีขาวค่ะ และจะเป็น Alphard นะคะ SC ค่ะ สีขาวค่ะ คันที่ 2 นะคะ และก็จะเป็น Alphard SC ค่ะ คันที่ 3 ค่ะ สีขาวค่ะ และก็จะเป็น Alphard นะคะ SC ค่ะ ท็อปเบนซินนะคะ สีขาวคันที่ 4 ค่ะ ตามมาด้วย Alphard นะคะ SC นะคะท็อปเบนซินนะคะ สีดำค่ะ ตบท้ายนะคะ คันที่ 6 นะคะ จะเป็น Alphard นะคะ X Hybrid ค่ะ มากันแล้วนะคะ มากันเพิ่มอีกแล้วนะคะ หลายคนบอกว่า โอ้โห เห็นจับจองกันทุกวันเลย เห็นปล่อยรถกันทุกวันเลย เอ๊ะ ถ้าคุณมาจองเนี่ย แล้วคุณจะได้รถไหม มีแน่นอนค่ะ รถเรามีเข้ามากันทุกอาทิตย์เลยนะคะ ทุกท่านนะคะ ท่านใดที่เตรียมตัวที่จะหารถเพื่อไปเที่ยวกับเทศกาลท่องเที่ยว สงกรานต์หรือปีใหม่ไทยนะคะ รถเรามีพร้อมส่งมอบทันทีค่ะ ท่านจองก่อนท่านได้รถก่อนแน่นอนนะคะ ไม่ต้องมานั่งรอรถนะคะ ค่ะบอกเลยนะคะว่าใครมาจองช่วงนี้นะคะหลายคนบอกว่าใกล้จะมอเตอร์โชว์แล้ว กลัวว่าเดี๋ยวมอเตอร์โชว์จะมีแคมเปญอะไรดีๆเรียนเลยค่ะว่าถ้ามอเตอร์โชว์ทางเรามีแคมเปญอะไรท่านที่จองมาแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะได้แคมเปญเดียวกันแน่นอนนะคะ แต่ถ้าจองก่อนท่านก็จะมีสิทธิ์เลือกรับรถได้ก่อนนะคะ ค่ะ เอาละค่ะมาชมกันเลย คันนี้นะคะจะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ เป็น Alphard นะคะ X Hybrid นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,750,000 ซึ่งเครื่อง Hybrid จะเป็นเครื่องยนต์ 2,500 นะคะ Hybrid 197 แรงม้านะคะ และได้ในเรื่องของระบบ E4 นั่นก็คือได้ในเรื่องของระบบ 4 Wheel นะคะ ได้วงเลี้ยวที่แคบเพียงแค่ 5.6 เท่านั้น ในขณะที่เบนซินวงเลี้ยวจะอยู่ที่ 5.8 และตัวเบนซินแรงม้าจะได้อยู่ที่ 182 แรงม้าเครื่อง 2,500 นะคะ และถ้าเป็นตัวไฮบริดนอกจากจะได้ในเรื่องของระบบ E4 นั่นก็คือระบบขับเคลื่อนแบบ 4 wheel นะคะ ช่วยในเรื่องของการเกาะถนนได้ดีมากขึ้น ประหยัดน้ำมันถึง 22 กิโลต่อลิตรด้วยนะคะ แล้วก็เครื่องเงียบสตาร์ทติดง่ายจ้า เอาละค่ะ คันนี้เอาลงได้เลยค่ะ ขอบคุณยอดจองนะคะ วันนี้ก็ ตั้งแต่เช้ามาก็มียอดจองกันเข้ามา2คันแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านจริงๆนะคะ เข้ามาจับจองกับเรากันอยู่ตลอดเวลานะคะ ขอบคุณที่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจ ให้เราได้ดูแลรถนำเข้านะคะ กับการบริการที่บอกเลยว่าเป็นโชว์รูมรถนำเข้าที่การบริการไม่เหมือนใครนะคะเรามีความแตกต่างเพราะว่ารถนำเข้าคุณจะซื้อที่ไหนคุณก็ซื้อได้ แต่เรื่องหลังการขายล่ะคะใครจะดูแลนะคะ บอกเลยซื้อที่ AEY เราดูแลครบทุกขั้นตอนค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมกับสต็อกที่เรามีอยู่กันด้วยนะคะ แล้วก็มีรถที่เตรียมจะปล่อยส่งมอบกันอีกตั้งหลายคันกำลังติดตั้งกันอยู่นะคะ เดี๋ยวไปดูกรรมวิธีกันค่ะ นี่ X Hybrid น่าจะเป็นแบบนี้กระจังหน้านะคะ และตัว X Hybrid นะคะ ภายในจะเป็นสีครีม เป็นเบาะผ้านะคะ จะไม่มีเบาะไฟฟ้าเลยนะคะ เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ เบาะแถวที่2สามารถปรับเลื่อนชิดกันได้ ปรับออกมาได้นะคะ และคันนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น SC Package นะคะท็อปเบนซินค่ะ จะเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งหมด 4 ตัวเลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นเบาะหนังมาด้วยนะคะ เป็นเบาะมิกกี้เมาส์ค่ะกำลังฉีดพ่นฆ่าเชื้อกันอยู่นะคะ ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวชมกันไปเรื่อยๆ ค่ะ เราพาชมกันสดๆเลยนะคะ ช่วงระหว่างที่เขาเอารถลงกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูสต็อกรถฝั่งนู้นกันนิดนึงนะคะสำหรับรถตู้แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงศูนย์บริการนะคะ กับสต็อกรถของเราอีกเช่นกันนะคะ ที่บอกเลยว่ารถเรามีเป็นกองทัพสวัสดีครับ เบื่อขี้หน้ากันไหมเนี่ย
ไม่เบื่อครับผม
ไม่เบื่อนะเจอกันแบบ
AEY ครับผม
เฮ้ยเอาทำไมถึงรักล่ะ นี่เขาบอกว่ารัก AEY
ครับผม
ทำไมถึงรักล่ะจ๊ะ
บริการดีครับ
บริการดีใช่ไหม
ครับผม ครับผม
อ่าฮะแล้วมาที่นี่บ่อยๆเป็นไงมั่ง
รู้สึกดีเลยครับ
รู้สึกดีเนาะ
ครับผม
<laughs> เห็นบอกช่วงมาแรกๆไม่กล้าคุยกับพี่เหรอ
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
เขินครับเขิน
เขินอ๋อแอบหลงรักพี่อะเดี๋ยวนี่ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูสต็อกรถกันค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านหลังด้วยนะคะไม่ใช่มีเฉพาะแค่ข้างหน้าตรงนี้นะคะ เอาละค่ะตรงโน้นนะคะ6 คันนะคะกำลังทยอยลงกันอยู่ค่ะ นี่เลยนะคะตอนนี้ก็ขวัญใจนะคะ Alphard สีแดงนะคะมาเท่าไหร่ก็ขายหมดค่ะอันนี้เป็นสีแดงนะคะสีแห่งมงคลแล้วก็เป็นสีใหม่นะคะของ Alphard ตั้งแต่ ปี 18 นะคะก็จะมีสีใหม่ก็คือสีแดงและก็สีเทากาไฟนะคะคันนี้ก็จะเป็น Vellfire นะคะหล่อๆเลยมีรถพร้อมส่งมอบนะคะ นี่ก็จะเป็นสีดำนะคะ Alphard นะคะ SC Package ค่ะและคันนั้นนะคะก็จะเป็น X Hybrid ค่ะ เห็นไหมคะว่า X Hybrid นะคะ หน้าตาจะต่างกัน X Hybrid ราคาเริ่มต้นที่ 2,750,000 บาทนะคะ อ๋อไหนอ๋อคันนี้ GF ค่ะโทษทีค่ะ ท็อปเบนซินนะคะ GF ภายในสีครีมเป็นเบาะหนังแท้ค่ะและคันนี้เป็นสีกาไฟที่บอกว่าเป็นสีใหม่ ค่ะ คือรถเราเนี่ยมีเข้ามากันเรื่อยๆรถพวกนี้ก็เพิ่งเข้ามาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะนี่เลยค่ะมากันเป็นตับๆเลยนะคะนี่เลย ตับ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 นะคะเอาละค่ะช่างกล้องพาแพนไปทางนู้นหน่อยค่ะนะคะรถเยอะแยะมากมายค่ะ มาที่เราไม่ต้องห่วงนะคะทุกท่านค่ะท่านได้รับรถแน่นอนนะคะแล้วก็ได้รถใหม่ไม่มีค้างสต็อกแน่นอนนะคะ มาจองก่อนท่านก็มีสิทธิ์รับรถก่อนนะคะรถมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะแต่บางทีเนี่ยลูกค้าหลายคนมีตั้งไว้ว่าฉันจะรับรถวันนี้ฉันจะรับรถวันนี้โอกาสที่จองก่อนนะคะท่านได้กำหนดตามฤกษ์แน่นอนค่ะ นี่นะคะมากันใหม่ๆสดๆเลยค่ะ วันนี้นะคะเข้าใหม่ทั้งหมดนะคะ6คันนะคะ รถ Alphard Vellfire ของเรานะคะดาวเอ้ยระวังระวัง ระวังระวัง ค่ะรถ Alphard นะคะ Vellfire นะคะราคาของเราเริ่มต้นที่ 2,750,000 และดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 15% เท่านั้นนะคะ ดาว 15% เริ่มต้นนะคะก็แล้วก็ท่านสามารถผ่อนได้นานถึง 60 เดือนแต่ถ้าดาว 20% นะคะท่านสามารถผ่อนได้นานถึง 76 เดือนในขณะที่ท่านสามารถที่จะนำไปหักค่าใช้จ่ายบริษัทได้ด้วยเราเถิบขึ้นมาข้างบน ค่ะในกรณีที่สมมุติว่าถ้าบริษัทท่านนะคะทำกำไรเยอะมีกำไรต่อปีเยอะนะคะท่านสามารถซื้อรถนะคะเพื่อไปหักค่าใช้จ่ายบริษัทได้ด้วยนะคะคือแทนที่ท่านจะต้องไปเสียภาษีนะคะเยอะๆนะคะเอาเงินตรงนั้นนะคะมาจ่ายจัดเป็น leasing นะคะจัดรถยนต์ก็คือจัดลงเป็นค่าเช่านะคะได้เดือนละ 36,000 บาทนะคะทั้งหมด59 เดือนแล้วงวดที่ 60 ท่านก็ซื้อรถคันนั้นกลับมานะคะเป็นมูลค่าทรัพย์สินของบริษัทท่านนะคะบอกเลยว่าคุ้มจริงๆถ้าเกิดว่ากำลังมองหาค่าใช้จ่ายบริษัทอยู่นะคะ เอาละค่ะเราเข้าไปดูข้างในกัน เดี๋ยวไปชมรถข้างหลังด้วยนะคะสำหรับรถ Alphard Vellfire ที่กำลังติดตั้งนะคะนี่ก็คือโชว์รูมฝั่งเดิมของเรานะคะมีรถให้ชมหลากหลายเลยนะคะก็จะเป็นMINI GP นะคะจิ๋วสายโหดสายแรงนะคะ Audi R8 ค่ะ และเจ้าโคเวสนะคะคันแรกในประเทศไทยมาที่เราท่านได้ชมรถตัวเป็นๆแน่นอนค่ะค่ะนี่เลยนะคะแล้วก็ Mustang นะคะจะมีทั้ง 2.3 Eco Boost แล้วก็ 5.0 ด้วยนะคะสำหรับคันนี้สีเขียวคันนั้นสีส้ม สวัสดีเพื่อนๆใครมาทักทายนะคะ และก็เจ้า Beetle ค่ะ Beetle คันสุดท้ายแล้วนะคะคันนี้และ คันนี้นะคะจะเป็นตัว Alphard นะคะใส่ชุดแต่งโมเดลลิซ่าแท้มาจากนอกค่ะนี่เลย2คันเลยนะคะสีขาวแล้วก็สีดำค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างหลังด้วยนะคะกับการติดตั้งรถยนต์ที่เตรียมจะส่งมอบรถกันนะคะช่วงนี้เรามีส่งมอบกันแบบว่าทุกวันเลยค่ะคันนี้ก็Alphard นะคะ SRC นะคะสีกาไฟ Vellfire ค่ะสีขาวนะคะและ Honda Step Wagon คันนี้จัดรายการค่ะ 2,390,000 เพียงคันเดียวและนี่ก็Alphard นะคะ SC Package สีแดงค่ะ พร้อมด้วยคันนั้นนะคะจะเป็นตัว New Harrier ตัวท็อปที่มีหลังคาสลูปนะคะพร้อมด้วยNew Prado 2021 ค่ะ เอาละค่ะเราไปชมข้างหลังกันก่อนนะคะข้างหลังเราก็จะมีคลังมีสต็อกรถแน่นๆจุกๆกันอีกนะคะ ของเรานะคะไม่ใช่มีแค่โชว์รูมนะคะเรามีศูนย์บริการนะคะ อยู่ที่โชว์รูมเราเลยนะคะพร้อมด้วยนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นตัวส่วนของเคลือบแก้วนะคะไทเทเนียมค่ะ นี่นะคะและนี่เลยค่ะคลังสต็อกรถนะคะก็คันนี้ก็ขายแล้วอ๋อคันนี้ service รออะไร ค่ะคันนี้ขายแล้วค่ะ คันนี้เตรียมส่งมอบค่ะ Alphard นะคะ SRC ค่ะและคันนี้ก็จะเป็นตัว X Hybrid นะคะเตรียมที่จะส่งมอบนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น SC แล้วก็ SRC ค่ะด้านนู้นอีกนะคะเรียงไปถึงนู้นเลยนะคะ ค่ะ คันนี้ก็เตรียมจะส่งมอบวันพรุ่งนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นศูนย์บริการนะคะที่ว่าลูกค้าเอารถมา service กันค่ะ สำหรับคันนี้เป็น Bentayga ค่ะ นะคะงานหนักงานเบาเราซ่อมได้นะคะโดยที่ช่างผู้ชำนาญการนะคะตอนนี้นี่เกิดรู้สึกว่ากำลังยกเครื่องกันอยู่นะให้ดูเล็กๆน้อยๆอันนี้ยกเครื่องอะไรคะ
911ครับ
ในวันๆนะคะเรากำลังยกเครื่องกันอยู่นะคะงานหนักงานเบานะคะไว้ใจ AEY เราได้นะคะค่ะนี่เลยอันนี้ก็เช็คระยะค่ะ Bentayga ไหนไปดูต่อตี ค่ะนะคะสต็อกรถแน่นๆนะคะจุกๆเลยนะคะ Taycan ก็เตรียมจะส่งมอบแล้วนะคะคันนี้ก็ รถมา service อันนี้รถใหม่ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นกรรมวิธี เคลือบแก้ว ห้องเคลือบแก้วนะคะ ค่ะ เราใส่ใจทุกรายละเอียดนะคะเพื่อนๆทุกท่านค่ะเอาละค่ะขึ้นไปชมข้างบนนะคะสนใจยังไงทักทายมาได้นะคะแล้วก็ ข้อสำคัญนะคะรถเรานะคะสามารถที่จะทำบอลลูนได้นะคะบอลลูนก็คือ ดาวต่ำนะคะผ่อนน้อยนะคะผ่อนยาวนานถึง96เดือนเลยค่ะ เอาละค่ะ รถเข้าไปหมดแล้วเนาะข้างนอก ดูสิ เดี๋ยวยังไงบอกเพื่อนๆไว้เลยนะคะว่า สำหรับช่วงมอเตอร์โชว์นะคะเราจะไม่ได้มีไปออกบูธกันนะคะที่ไบเทคที่เมืองทองเราจะไม่ได้ไปนะคะ AEY แต่ AEY เนี่ยเราจะมีการจัดงานกันที่โชว์รูมนะคะรอชมกันค่ะว่าเราจะมีอะไรรถอะไรใหม่ๆมาให้ชมกันนะคะแล้วก็สำหรับแคมเปญนะคะเอกก็พูดเลยค่ะว่าวันนี้คือเป็นแคมเปญที่ดีมากอยู่แล้วนะคะเป็นแคมเปญที่เอกบอกเลยว่าดีมากอยู่แล้วสำหรับช่วงมอเตอร์โชว์หลายคนกลัวว่าเอ๊ะที่จองเอาไว้แล้วไม่ใช่ว่ามอเตอร์โชว์จะมีแคมเปญดีกว่านี้พูดเลยวันนี้เอกการันตีค่ะว่าถ้า วันที่จัดงานมีแคมเปญนะคะที่ดีกว่าที่ท่านจองท่านสามารถมาเปลี่ยนเอาแคมเปญมอเตอร์โชว์ได้แต่การที่ท่านจองมาก่อนนั่นหมายความว่าท่านได้รับรถตามฤกษ์แน่นอนนะคะค่ะจองก่อนได้ก่อนค่ะค่ะโอเควันนี้เราลากันเท่านี้ก่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะขอบคุณแฟนเพจที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นะคะวันนี้เราลาเท่านี้ก่อนค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ